ดีครับผมสวัสดี
ครับ สวัสดีนะ
ปู่
ญาต
ฤาษีวังจอกหลอก
ิธรรมทั้งหลาย อ่า
อ่า
วันนี้ก็
เปิดแล้วพ่อเปิดแล้ว
มหาเฮงครับ สวัสดีครับ
อ่า
มหาเฮง มาตบรอบสุดท้าย อืม
อ่า
รอบเขาเรียกว่า รอบมิดไนท์
ฮะ
อืม ก็รอบจบนะรอบมิดไนท์รอบดึกสุดท้ายละบัดนี้อ่า
โอ้
ก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือบ่มีแล้วเพราะว่ามันจะออกวันพรุ่งนี้นะ
ก็มาฉลองแล้ว
อืมมันก็จะเป็นพรุ่งนี้ละบัดนี้
เนี่ย
ถ้าเป็นบุญนะ
อ่า
อืม เป็นบุญเป็นอะไรก็ว่ากันไป
อ่า ครับผม
อ่าวันนี้บ่มีอะไรหรอกมีแต่ ฉายหนังกลางแปลงกลางแจ้งเลยนะ
โอ้
อืม เอาแบบหนังกลางแจ้งเลย
ก็ อ่ะ
อืม
เป็นไงเป็นยังไง
หนัง หนังเออบ่แม่นว่าสามสิบห้าเนอะหนังสิบหกสมัยโบราณ
โอ้
อืม
เอามาโคกจุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่า
อ่า เตรียมเปิดฝาเพนว่า
อืม
อืม
แล้วเปิดฝาเอ็มร้อยห้าสิบบอกเลยว่าเปิดฝากระทิงแดง
ฮะ เออ
อ๋อ
<laughs> อ่าเอา
อ้าว
เป็นยังไง
เป็นบุญ แต่บ่ได้
อ่ะ
ลำหลายๆเพราะว่ามันเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิด
ครับผม
อืม เอาช่างมัน ช่างมัน
อ่า
อืม ช่างมันนี่กิโลแล้วบอกกี่บาทถ้าช่างมัน
เออ
ถ้าช่างเผือกนี่แพงแน่
โอ้ เอาโค้งสุดท้ายพี่น้อง
อ๋อ เตรียม
อ่ะ
สมุดปากกา
ครับผม
อ่า ถ้าโอ้ย
อ่ะ
อันนี้ก็คือเลขผู้ฆ่าฝันด้วยนี่ก็เออแล้วกันไป
อ่าคัดคือเอออ่าไม่เป็นไร
ตัวอืม อืม
อ่า
ได้เห็นก็เป็นบุญตา
ครับผม
ได้ถูกก็เป็นบุญใจ
อ่า
อืม บางครั้งมันก็ได้มันก็ถูกบางครั้งมันได้มันก็บ่ถูกนะ
อืม ครับผม
อืม เอาขอฝากไปถึงโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องทั้งหลาย
อืม
ทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างจังหวัดต่างแดนไกลเนอะ
อืม
ทั่วโลกจักรวาล
ครับผม
อืม ถึงนู้นนะ อ่า
อ่ะ
โยมพ่อโยมแม่
ครับผม
ผู้ได้ดูอยู่อืม
อ่า อื
อ่าพร้อมหรือยังสมุดกับปากกา
ม เออ
อ๋อ ละ
<laughs> เตรียมจด
เออเตรียมจด
ปาดอย่าลืมบ่พอ
อืมเตรียม เออ
โอ้
เตรียมจดนะ
อ้าว
อืม
พร้อมเปิดแล้วพี่น้องชุดสามตัวโค้งสุดท้าย
อืม
อ่าวันที่สิบเจ็ดมกรา
อืมจะกลับก็ได้บ่กลับก็ได้ตรงๆก็ได้แล้วแต่
สอง ครับผม
บุญญาธิการอ่ะ
อืม
เนาะพร้อมแล้วไป
เอา เอา อ่า
นับ
อ่า
อืม
อ่าพี่น้อง ใครที่รอคอยแนวทางปู่ฤาษีโค้งสุดท้าย
อ้าวปากกาสมุดพร้อมแล้วก็จดก่อนเอาวางโคกวางมีดวางเสียมไว้ก่อน
อ่า เออเฮ็ดหยังอยู่
เออเฮ็ดหยังก็วางไว้ก่อนอ้าว้
โอ
ขึ้นมาแล้วหนัง
อืม
เออ
เป็นจังใดบ่เนี่ยเป็นจังใด
หนังจอ จอเล็กจอสิบสี่
อ่า
เออ
อืม อืม อ่า เห็นกันไหมพี่น้อง เห็นกันบ่อ้าโธ่ เม็ดเดียว สามตัว สองตัว เม็ดเดียว
อืม บ่ต้องถาม
อืม
ฝันหรือไม่ฝันอยากจัดจัดบ่อยากจัดก็แล้วไป
โอ้
เนาะเออ
เอาอย่างนั้นเลย
อืม
อ่า
เออมหาเฮงว่าบ่ได้ออนซอนผู้ใดเน้อแล้วเออเอา
อ่า โอ้ ตังขนาดพี่น้อง
อ่า อืม
ตังขนาดเลยงวดนี่ อ่า อ่าโถ เห็นกันบ่พี่น้องจดท่านบ่จดท่านบ่
อ่า
อ่า ชุดเศรษฐี ข้ามคืน อ่า อ่าตัว พี่น้อง แขนเป็นแขนงานนี่ โค้งสุดท้ายสามตัวเกือบไม่มา เกือบมาไม่ถึง อ่าพอนัดปูไว้หรอก อืมท่านต้องมาตามโค้งสุดท้าย อ่า นอเลขตัวนี้ไม่ต้องสืบไม่ต้องถาม อ่า อยาก มีทีมีทาง สามตัวนี้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า โอ้ไม่ให้ถามเลยบ่พ่อ ปาดโถูกพี่น้อง บ่อย่าปากคนว่าอย่าปาก เห็นกันไหม อืม อ่า อืมสูง ปาดไปละบาดพี่น้องเอ้ย โอ้เดียวแคนๆเลย หึ ชุดต่องวด อ่า ที่ขอ แม่ตานี เนาะที่ปูไหมาต่องวดพี่น้องจำกันได้บ่ คือสองหก สองเก้า สองเก้าเก้าสอง อ่า แต่ว่ามือนี้นัดโค้งสุดท้ายนัดปล่อยโค้งสุดท้าย วันนี้วันครูวันที่สิบหกเนาะ อ่าเอาไปเสี่ยงโชควันที่สิบเจ็ดได้เพียงเด้อ จะลงมือ และก็ห้ามหลงตัวเลข อืม อืมจะกลับก็กลับไม่กลับก็ไม่เป็นไร จะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร โอ้ อืม อืมตรงๆเลยบ่ปู เคยสามตัวแตกพี่น้องก็ช่วงนี้ละช่วงดังๆดังทั้งประเทศคนรอทั้งประเทศคนหมดประเทศมาขวนกันอยู่ว่างจอกหลอกอืมอ่าอืม เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศพิจารณาเบิ่งอ่าชุดโค้งสุดท้ายอืมประมาณนี้อืมอ่าพี่น้องบ่ต้องถามบ่ต้องตอบอ่าตัดให้เรียบร้อย <laughs> อ่าเขียนอยู่กำลังเขียนอยู่พี่น้องอ่าอันนั้นเป็นของปู่เพิ่นเฮ็ดไว้จะตัดให้แยกให้เด้ออืมเอาไม่ต้องพูดมากแต่ว่าแอดมินฉบับของแอดมินจะแอดมินจะตัดให้ได้พี่น้องได้แยกให้เอาไปพิจารณาเบิ่งอ่าเป็นได้แค่นี้เนาะปู่เนาะโอ้ไม่ต้องถามไม่ต้องตอบเลยอืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเห็นกันไหมเห็นกันไหมอ่าอ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพราะว่าตัวนี้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอืมอืมเอาดูก่อนพ่อจะเขียนให้ตัวนี้ตัดให้ชุดไม่เอาโอ้อ่าโทษพี่น้องชัดเจนบ่วะนี่ใส่สีสันให้เนาะตัดก็ตัดจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะชุดนี้ปู่ฤาษีให้มาโค้งสุดท้ายสามตัวเม็ดเดียว